นี้ภูโตมาทำบุญวัดหนองหอยครับ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดราชบุรีครับ
โอเคตัวขอพรทำบุญเลยครับ หยอดตู้เลย หยอดตู้เลย ฝ่ายเจ้าแม่กวนอิม ยกมือไหว้แล้วก็หยอดตู้เลยครับ
ตัวจะ
อธิษฐานก่อน สาธุ
หยอดแล้ว
โอเค
ขอให้ภูโตมีกินมีใช้ไปตลอดไปครับ
บริจาค หยอดเลย
ขออะไร ขออุทิศให้สัตว์ทั้งหลายที่ภูโตเคยเบียดเบียนไว้ครับ
ครับ
ขอให้ภูโตเรียนเก่งๆครับ ขอให้ภูโตมีสุขภาพแข็งแรงครับ หมดแล้ว
โอเค
หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะขอพรเจ้าแม่กวนอิมครับ ตอนนี้อยากลอยกระทงอ่ะ
ได้เลยครับมาเลยต้อง PLUTO ครับมารับเลยหนูจะลอยองค์ไหน
องค์ไหนก็ได้
PLUTO บอกว่าขอPLUTO พูดนะPLUTO ขอลอยทุกข์ลอยโศกข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอลอยทุกข์ลอยโศก
ขอลอยทุกข์ลอยโศก
ขอรับโชค
ขอรับโชค
ขอให้มีแต่โชคดีๆครับ
ขอให้มีแต่โชคดีๆครับ
แล้วก็ลอยเลยครับ โอเคยกมือไหว้สาธุ <laughs> ค่ะ ลอยไปแล้ว กำลังสลักชื่อ บนแผ่น หลังป้าย เทียนประจำปีเกิด โอเค อ้าวไหนโชว์เทียนหน่อย โอเคครับ
หยอดตรงไหน
เขย่าเลยครับ เขย่าแรงกว่านั้นนิดนึง
เมื่อไหร่จะเขียนได้ 47
เบอร์อะไรครับ47โอเค
เอาละ คือไปไหว้ ขอพรพระแม่
<laughs>